สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเล่าประสบการณ์ เรื่องทำวีซ่าครั้งแรกให้ฟัง เผื่อเพื่อนคนไหนที่อยากจะไปทำ หรือว่าเตรียมที่จะไปทำฟังไว้เป็นประสบการณ์ ที่แรกที่ฉันไปทำไม่รู้เรื่องวีซ่าสักอย่าง ก็ค้นหาดูใน YouTube หลายอย่าง กว่าจะตัดสินใจทำสักที เพราะว่าแฟนก็ส่งเงินมา เราได้ไปทำที่แถวอโศกอะค่ะ ไปทำวีซ่าแถวนั้น แต่ว่าเราต้องเตรียมเอกสารไปให้เขา ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายที่เราเคยมีกับแฟน แล้วคบกันมากี่เดือนกี่ปี แล้วเราคุยอะไรกันบ้างในไลน์ ต้อง ต้องเอาไปให้คนที่เขา เขารับทำอะค่ะ เตรียมไป มีรูปถ่ายเรากับแฟน แล้วก็รายละเอียดว่าเราคบกันมากี่ปีนานแค่ไหน แล้วก็เขาต้องดู statement เราด้วยค่ะ statement คือเงินในบัญชีเรานั่นแหละค่ะ พูดผิดยังไงต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ อยากมาแชร์ให้ฟัง เพราะว่าบางบางคนเพื่อนบางคนก็ยังไม่ได้ไป แต่คนที่ไปแล้วยังไงผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ พอเราเตรียมเอกสารทั้งหมด ไม่ว่าจะรูปถ่ายเราที่คู่กับแฟน ไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่เราไปที่นู่น เราต้องเตรียมไว้ให้เขา รูปถ่ายเรากับแฟนคบกันเมื่อไหร่ statement แล้วก็เงินในบัญชีนั่นแหละค่ะ ต้องขอ statement เขาย้อนหลังหกเดือน ถ้าเราจะทำเราต้องไปขอก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ฉุกเฉิน เพราะบางบางครั้งมันก็ต้องรอค่ะ เป็นวันเลยก็มี อย่างอย่างนี้ไปทำแถวอโศกอะค่ะ แถวซอยยี่สิบสอง แต่ตึกนี่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกตึกอะไร เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูก่อน แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะจ้างเขา เข้าไปหาเขาแล้ว แล้วเขาก็ขอรายละเอียดเกี่ยวกับเรา แล้วเขาก็ขอเงินมัดจำเราก่อนล่วงหน้าประมาณหมื่นหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ามันทั้งหมดเป็นมันหมื่นห้าที่ไปที่ไปทำวันนั้นค่ะ พอสักพักหนึ่งเขาเตรียมเอกสารให้เราเสร็จแล้วก็ขอเอกสารสำหรับแฟนที่อยู่เมืองนอก เพื่อโอนมาให้เรา เพื่อโอนมาให้เราทุกอย่างเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของแฟนและของเราเหมือนเหมือนกันทุกอย่าง ที่อยู่แฟน ที่อยู่แฟน statement ของเขา ว่าดูว่าเขาจะรองรับเราได้ไหม ดูแลเราได้ไหมถ้าเราไปที่นู่น แล้วก็เรามีที่พักไหม พักอยู่กับใครแฟนชื่ออะไร หมดเลยค่ะ ทุกอย่าง เราต้องเตรียมไว้ให้เรียบร้อย วันนั้นกว่าจะเตรียมได้ก็คุยกับแฟนจนงงไปหมด ไปสองครั้งก็เสียทั้งสองครั้ง ไม่ราบรื่นเนี่ย เพราะว่าไม่เหมือนเดิม เอกสารเราต้องถ่ายไว้ตลอดเวลานะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะดูตัวอย่างไว้ว่าครั้งแรกเราทำยังไง เพราะว่าวันนั้นผิดพลาดมากทั้งสองครั้งเลยที่ไป ทำประมาณสามอาทิตย์ เกือบครึ่งเดือนนะ เพราะวันนั้นคนเยอะจริงๆ เขาเตรียมเอกสารให้เราแล้วไม่ใช่ว่าเขาจัดการให้เราเสร็จนะ เราต้องไปยื่นข้างบนเองนะคะ สถานทูตออสเตรเลียข้างบน ใช่ แต่ก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีอะไรจะชี้แนะ หรือว่าทำที่ไหนแล้วมันง่ายกว่าตรงนี้ ช่วยบอกหน่อยนะคะ เพราะว่าจะไปอีกรอบแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะราบรื่นเหมือนอย่างนี้หรือเปล่า อาจจะไม่ได้ไปแล้ว ตอนนี้ติดโควิดกันทั่ว อยู่แต่บ้านไม่ได้ทำอะไรไปขุดเขียดขุดกบกิน เป็นเมียฝรั่งไม่ใช่รวยนะคะ เราต้องทำงาน นี่ก็ทำงานตัดอ้อย <laughs> ทุกวัน จะรอให้เขาส่งไม่ได้นะ เขาส่ง เขาไม่สบาย เขาต้องดูแลตัวเองด้วย แล้วเราก็ไม่อยากเอาเปรียบเขา เราก็ทำงานเหมือนกันค่ะ รับจ้างทำก่อสร้างทำทุกอย่างเลย <laughs> เมียฝรั่งไฮโซอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้ติดโควิดเขาไม่ให้ออกไปไหนเลย รายได้อะไรก็ไม่มี ก็แค่มาพูดให้ฟังเรื่องการทำวีซ่าค่ะ ยังไงเพื่อนๆพูดผิดขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ